My goodness.
Gravy train.
Yeah, boy.
I said one thought, two thought, red thought, blue thought, gray so cold, bitch, I think I need a flu shot.
ก็ มาดิ
One thought, two thought, three thought, four thought, got your bitch in the kitchen cooking up pork chops.
ผมขอดึงหน้าแป๊บนึงครับทุกคนครับ ขอพื้นที่ดึงหน้าหน่อยก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ไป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 โดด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 
ไม่อาจจะ รู
ไป let's
้
โดดวู้ก็มาดิ
go
ว่าใจเป็น
ครับเอาหน่อยวะพี่จังหวะนี้ก็บอกเลยว่าเมื่อกี้นี่50แต้มน้ำตาจะไหล
อ๋อลืมปิดไมค์ให้พี่หมู
พี่ที่ดีด
กลัวละ
สวัสดีครับน้องมีนเอ้ไม่ได้
พี่ดีดไปเลย
stream เลยครับ
ไปดิครับลุยเลยลุยเลยลุยลุยลุย
สวัสดีครับอีกรอบเมื่อกี้ผมเข้ามาพี่ไม่หลับ
ใช่เดี๋ยวเราใส่เลย
มีอยู่ชุดเดียวอ่ะ
ใส่ยับเลยนะเกมเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มีอยู่ชุดเดียวก็ใส่ชุดเดียว
ครับเฮ้ยสายสองตัวสายสองตัว
ไปแล้วครับผมไปแล้วไปเลยจ้า
เร็ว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 รีบไปรีบไปรีบไปเร็วเร็วไปแล้วฮะ
มีคนตกเครื่องแน่
วู้ฮู้วู้ฮู้เอาละตอนนี้เราทำการหาปืนที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อที่จะกลับไป
ไม่มี
comeback กับตี้เมื่อกี้นี้
พี่ผมจะสองขวบวะ
ก็มาดิซองควงก็ไปเลยดิปืนเดียวก็เกินพอไป
ๆอาถรรพ์ขโมยพุ่งไม่ได้ซองควงเนี่ย
ไปพี่ผมพร้อมแล้วว่ะ
ไปพี่พร้อมผมก็พร้อมปะ
ก็ไปดิไป
พร้อมอยู่เสมอ
มันมีอยู่ตี้หนึ่งอ่ะตี้เดียวเอง
ใช่เหรอแล้วมันยิงกับใครอะเมื่อกี้
กับใครมันยิงผม
แล้วเราไม่ดีดกลับไปล่ะ
แล้วดีดกลับไปทำไมล่ะพี่เดินเอามันก็โหเดินเอาพี่
เออเรามีที่ดีอยู่เนี่ย
ดีดเป็นไวกว่า
เข้าใจหน่วยภาคพื้นดินวะพี่
นั่นไงมันดีดมาแล้วน่ะไม่ต้องหามันแต่มันดีดมาเอง
มันมาหาเองละไม่ต้องไปหามันละ
ขึ้นไปพี่ผมครบอยู่พี่แน็กขึ้นไปเลย
อีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมา โดดมาสองแล้วโดดมาสองแล้วพี่โดดมาสองแล้ว
อู้สามแล้วพี่
ดาวแล้วพี่
ยาวดิยาวดิยาวดิ
โอ้กูตายแล้วพี่
ดาวสองพี่ดาวสอง double kill พี่ double kill double kill เอาดิพี่ฮัลโหลไม่ต้องไปหามันแต่มันมาหาเอง
สวย สวยสวย ขึ้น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 บัญชาขึ้นเร็วบัญชาขึ้นเร็ว
คือเลยมันจะซุบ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 ขึ้นไปเลยพี่นั่นน่ะ
ขึ้นมาอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
ไม่มีมันยังไม่ชุบมันยังไม่ชุบ
ไม่เห็น เจออย่างนี้กูก็ท้อเหมือนกันแหละโหดเกินตีนี้
ตกลงมันโดดมากี่ตัว
เอาดิ
สองตัวพี่อ่ะพี่แน็กไป
สอง ขอหน่อยขอยาหน่อยเร็วไอ้วอลได้เอามีแล้วนี่หว่าไปเดี๋ยวพี่กลับไปล้างแค้นมันเกือบตายเลือดเหลือสองเมื่อกี้วิ่งหนีกันไม่ทัน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน คะขอยิง
ขอบคุณ 25ดาวเลยครับจุกเลยใช่
หน่อยเอาขอยิงหน่อยดีเฮ้ยเจอแล้ว
พี่หูดับเห็นน้องฟ้าไหมครับน้องเอ 31 วินาที
มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ย
ได้พี่
สุดท้ายไป
โอ้ย มาดิครับก็มาดิครับก็มาก็มาดิก็มาดิโอ้โหเหมือนเหงาอะก็มาดิ
น้องฟ้าครับมันมีเหรียญให้ไปแลกครับมันแลกชุดได้นะครับ มันแลกได้มันแลกได้น้องฟ้าดูดีๆมีคนทำรออยู่
ก็มาดิใครโดดเข้ามาใครโดดเข้ามาเอาปลาป๋องนี่หว่าโถ่เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ยิงกันเองแล้ว
เกือบแล้วว่ะเกือบแล้วว่ะอาการมันค้างว่ะตัวทีหายไปแล้วมีตัวเดียวเองมันมาตัวเดียวอ่ะเสียง
ยิงกันเองเลย
snipe ใครอ่ะ
สไนป์ผมพี่
จริงเหรอมันมีตัวเดียวเองอ่ะแต่เกมนี้คนรถช้านะกำลังดีกำลังดีมันน่าจะออกมาแล้วมั้งจากข้างในอ่ะพี่ว่ามันน่าจะออกมาแล้วแหละ
ไม่หนีไปแล้วพี่
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปรอดีกว่าพี่ไปรอฝั่งนู้นดีกว่าล่าคิวกันหน่อยล่าคิวกันหน่อยทรชนคนปล้นโลกโคตรเท่แต่จริงๆ
ไปเลยคู่ไม่เจอเลยครับ
retail มันสวยมากครับทุกคนดูดิ สวยนะชุดแรกของผู้หญิงนะครับนี่ยังไม่ครบนะเดี๋ยวจะมี skin กระบงกระบะมาอีกนะไม่มีคนเลยอ่ะงูเหงาอ่ะเกมนี้อยากได้สัก10 kill อ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ ไปเร็ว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 เจอแล้วพี่เร็ว
ผมเลยไหมพี่ ตามละ
ไหนพี่ผมไปอยู่
เนี่ ยตรงปองเนี่ยตรงปองตรงปอง
อุ้ยห่างกันแล้ว53
แตกแตกหัวแตกหัว
สวยพี่สวย
แตกหัวแตกหัวเมื่อกี้ใครเมื่อกี้
ดูอยู่พี่ บนป้อมพี่บนป้อมบนป้อม
อยู่ไหนอ่ะป๋อง
บนป้อมพี่
ป้อมโอ้โห
อ๋อสวยสวยสวยโอ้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 ยวอหน่อยสวยสวยสวยอยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนิน
พี่พี่ เดี๋ยวช่วยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
อ้าวป๋องโดน UMP ยิงแตก
ได้พี่ชุบได้
หมายแล้วชุบไงอ่ะเดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อนเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ชุบอะชุบ
ปั๊มยาพี่
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ชุบอะชุบได้แต่พี่จะไปได้หรือเปล่า
ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อน
มาแล้ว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 
ได้พี่ได้
ปั๊บปึ๊บปั๊บ
ได้เปล่าได้เปล่าแซลมอนได้เปล่า
พี่อ๋อ เอา
แซลมอนเบรกมาแซลมอนเบรกมาแซลมอนเบรกมา
มาอีกตัวหนึ่งพี่ มันอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเสื้อแดง
ขอเอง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 จังหวะนี้ขอแล้วล่ะ
สามเสื้อแดงพี่สามเสื้อ
อะไรวะ
ปองเอ้ยเอ้ยเอ้
แดงพี่
คือเป้าโดนหัวแต่ไม่ดาวเอ้ยไม่โดนหัวลูกกระสุนอะ
ย เก็บบอดเก็บบอดสวย ฮ่าฮ่า ก็บอกแล้วครับว่าแบบรุ่นใหญ่อะครับรุ่นใหญ่โทษทีครับรุ่นใหญ่จากรุ่นใหญ่ปะ
เจ๊ไฟกระพริบหรือเปล่าพี่
ปิ๊บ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 3
เด็กบ้าน
kill แล้วว่ะไปครับลุยต่อฮะดูจากทรงแล้วเกมนี้ไม่น่ายาก10
รอ
kill
ๆถึงหรือเปล่าเลยเดี๋ยวก็ตาย
เฮ้ยไม่มีตายพี่โทษทีว่ะเมื่อกี้อ่อนซ้อมไปหน่อย เมื่อกี้ขาอ่อน
แรงแกนโชว์ขาอ่อนอีกแล้วเนี่ยปลาป่องเนี่ยเมื่อกี้โดนปี90ยิงตายระยะ 1,000 เมตร
จริงเหรอเฮ้ยถามจริง
เออ
เฮ้ยพี่มันยิงหัวผมพี่
อ๋อยิงหัวนะ
ก็นั่นแหละ
หัวเข่าหรือเปล่า
เพื่อข่าวดาว
หัว
หัวเลยพี่หัวเลย
โคตรล่าครับจาระชนคนหิว
ไม่ช่ำเลยว่ะวันนี้ไม่ช่ำเลยว่ะ
ไม่มีของอะ ชอบกระเป๋าอะจริงๆกระเป๋ามันน่าจะมีเงินออกมานะพี่นะจะเฟี้ยวมากตรงนี้ยังไม่มีใครอัพก่อนมีใครอัพเปล่า
ก็สี่แล้ว
ได้ก่อสี่แล้วอะออกมาหน่อยดีแต่คนไม่ลดเลยนะเกมนี้คือแบบโคตรดีอะคนไม่ลดเลย
มันรอเราหรือเปล่าพี่
ใช่มันรู้ไงว่าแบบพี่อัดคลิปอยู่ใช่มันรู้ว่าเราอัดคลิปเว้ย
มันรอพี่นี่แหละเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ยิงคนเดียวหมดแล้วเพราะสกินไม่ได้ฆ่าหรอกพี่บอกให้
เฮ้ยพี่เชื่อผมดิ
เฮ้ยผมครบดีขนาดนี้ไม่ตายพี่หมูอะ
ใช่ตายได้ไงโหเอ้ยเนี่ย
อ่อนแอครับต้องมีคนคอยช่วยอ่ะ
ก็ไม่รู้อะครับเฮ้ยเจอก็หน้า
เจออีกแล้วอ่ะเจอบ่อยจังวะ
เจออีกแล้วว่ะเย้ยมาแล้วครับพี่มาแล้วมาแล้วเดินผ่านได้กันยังกันรู้จักกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสองตัวมีสองตัว
อะไรแล้ว เออ
เฮ้ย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 เก็บสองเก็บสองเก็บสองเอ้ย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 
ตัวเลยพี่ตัวเลยพี่ พี่หมูตัวพี่หมูตัวพี่พี่หมูอีกตัวพี่ตัวไปแล้วพี่
เอาอีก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 อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวไปแล้วพี่ มีพี่
ไปอีกแล้วครับอีกแล้ว
เอ้ยแตกหนึ่ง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 
ไม่ต้องไปแล้วมั้งเนี่ยตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยมันตายระเบิดตัวเอง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 แตกแตก
หมด
เวรกรรมแท้ๆเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้เกือบหล่อแล้ว
เจอคน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ผมบอกแล้วพี่คนจริงอ่ะมันมีได้แค่คนเดียวพี่
ไม่ได้ยิงใครเลยยังไงมาถึงก็ตายหมดละ
เกือบหล่อแล้วพี่แน็กผมอ่ะเมื่อกี้เกือบผมหล่อแล้วพี่มันอยู่ไกลไปหน่อยอ่ะโอ้
ไม่ต้องถึงมือ ไม่ต้องถึงมือลูกพี่อะครับแต่ว่าแค่ลูกน้อง boxskin เคลียร์คนเดียวก็หมดแล้วเนี่ยไม่ต้องถึงมือลูกพี่อะ
ล่าสุดเป็นลูกน้องกันแล้ว
อ้าวโอ้โหกำลังจะเก็บเลยนี่
ได้ไปครับทุกคนคนแข็งแกร่งเราไปล่ากันต่อดีกว่าปล่อยให้คนนอนแล้วนั่งฟาร์มก่อนอุ้ยเล่นไปเล่นมาเกมนี้เกิน15 คิวเนี่ย
เหลือคนโคตรเยอะเลยพี่
คนไม่ลดเลยอ่ะรอไงรอให้เราแบบไปรอเก็บทีเดียว
นั่งแคมป์หรือเปล่า ดึกๆนั่งแคมป์เยอะนะ
รอให้เรา
พี่นายให้กี่คะแนนวะพี่ชุดเนี้ย
เมื่อกี้ เต็ม10พี่เต็ม10
เฮ้ยเต็ม10เลยเขาจ่ายดิ
สวยสวย ใช่
โอ
อืม้
ก็พูดตรงๆไปก็เขาจ่ายก็แค่นั้นน่ะ
<laughs>
แต่เขาไม่ได้จ่ายผมไงแย่ว่ะอยากให้เขาจ่ายเหมือนกันนะพี่เขาไม่จ่ายพี่
แล้วพี่หมูให้เท่าไหร่อ่ะชุดเนี้ย
ให้ประมาณ7ละกันให้7เพราะว่าอีก3อ่ะหักที่มันแบบเป็นใบไม้ลอยอ่ะลกชิบหายเลย
อ๋อมันเยอะไปเหรอ
เยอะไปวะพี่เอาพี่ดูดิอ่ะเนี่ยมันจะหมุนอะไรขนาดนั้นพี่
เอาไว้งี้เอาไว้หมอบไงพี่ถ้าพี่หมอบลงหญ้านี่คือเนียนเลยนะ
จริงเหรอชุดมันแดงขนาดนี้มึงยังเนียนอีกเหรอ
ดูดิ เออ
อ่ะดูดิอ่ะ
เนียนเนียนลองดูดิเอ้ยดูดิเอาเอ้าหายป่ะ
อุ้ยเอาหายไปไหนเนี่ยเอา
เอางี้ดีกว่าพี่ แน็กนอนพี่แน็กนอนพี่แน็กนอนดิ
หายไปไหนวะน่ะเอา หายไปไหนวะน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหายไปไหนไปเนี่ย
อุ้ยหายว่ะพี่
หายไปไหนวะน่ะ
ก็บอกแล้วบอกแล้วเนียนจัดบอกแล้วไม่เห็นหรอกไม่มีใคร
พี่แน็กหายไปไหนวะน่ะ
เนี่ย
พี่แน็กหายไปไหน
เห็นหรอก
เลอะเทอะชิบหายเลยวะ
เออเห็นป่ะบอกแล้วไม่มีใครเห็นเลย
คุยกับเด็กหน้าบ้านยังรู้เรื่องเลยเด็กหน้าบ้านเขายังไม่เชื่อเลยพี่มันน่าจะขึ้นเฉพาะตอนเราคิวอะเนาะเหมือนพวกเอฟเฟกต์ชุดทั่วไปอะว่าสวยเลยแหละ
มันต้องแบบเหมือนนั่นนะพี่แบบยิงตายแล้วก็แบบเป็นรูปซากุระพุ่งขึ้นมาพี่
อ๋อ เออพี่ก็ว่างั้นแหละเขาเท่เลยนะ
ไม่งั้นก็ไหนๆมันก็เป็นธีมแบบเฮ้ยพี่ข้างหน้ามี ice wall ว่ะเฮ้ยมันเป็นคน
เอ้ย
มันเป็นคน
โอ้ยเกือบตาย
เอ้ยโอ้
มันเป็นคน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้
อยู่ไม่มี
แตกหนึ่งแตก
โอ้
ของ
หนึ่ง
หมูกุ้งรอดได้ไงวะ
ไป
อุ้ยเกือบตาย
หมูกุ้งรอดได้ไงวะ
กระโดดถอยหลังได้
แตกแตกกดป้อมแตกกดป้อมแตกทุกคนหลบทุกคนหลบผมเอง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 
เอาเรื่อง
อ่าไปครับไปครับ
ผมเองผมเองทุกคนหลบทุกคนหลบทุกคนหลบพี่บอลจังหวะนี้ซาวต้องมาแล้วผมเองผมเองพี่ผมเองโอ้ยดึงหน้าดึงหน้าหน่อยดึง
ไปพี่สวย
ไม่ได้กิน
หน้าก่อน
ไม่ได้
ผมขอดึงหน้าแป๊บนึงครับทุกคนครับขอพื้นที่ดึงหน้าหน่อยเฮ้ย
โดนรับหมดเลยว่ะเซ็งว่ะ
ทำอะไร
อย่าเรียกว่าโดดาพี่กูยิงคนเดียวพี่โอ้โหไอวอไอ้เหี้ยไอวอหายไปกับยางน้ำ โอ
ใครเก็บวะใครมันแย่งไอ้วอลพี่ไปวะเนี่ย
้ ขอ scope สี่หน่อยใส่
เนี่ย
scope สี่ป๋องมี scope สี่เปล่า
เพลงเดิมทุกคนฉันมาทำอะไรที่นี่เฮ้ยมีตัวเจอ
จริงเหรอพี่
แล้วเจอเลยประเด็น
ต้องให้ผมฉายอีกป่ะ
นักแข่งอีกแล้ว 4 5ในบ้านเล็กนี่
ผม 20 kill ได้เลยนะเว้ยพี่เกมนี้อ่ะ
เวอร์ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้วน่ะ
เฮ้ยพี่ ซ้ายมือผมพี่ซ้ายมือผม
ซ้ายซ้าย
ไว้ซ้ายไหนวะซ้ายไหนวะใครยิงน้องผมวะ
มาสองนะครับอุ้ยอุ้ยตัว
ไหน
เออ
ชี้
วะป๋อง
หมดแล้วพี่
เออ
ผมหมดแล้วพี่ผมหมดแล้ว
ก็มาดิครับ
เฮ้ยบนบ้านพี่อ้าวบนบ้านพี่บนบ้านบนบ้าน
เข้าบ้านขวามือไป
แตกแตกตัวนี้แตก
บนบ้านอะพี่แน็กโอ้โหวิ่งหนีแล้วพี่แน็กพี่ซ้ายผมมีซ้ายผมได้ไหมซ้ายผมได้
ดาวครับอัดตัวอีสปอร์ตครับ
แตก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 หนึ่งแตกหนึ่ง
ครับเฮ้ยนัดเดียวขอแค่นัดเดียวตัวนี้ขอนัดเดียวอย่าลัดอย่าลัดขอร้องขอร้องน้องอย่ายัดอย่าลัด
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
โอ้โห
พี่แดกพี่แดกไม่เอาคิวเหรอพี่เกมเนี้ย
โอ้โห
พี่แน็กพี่จะเอาคิวไหมพี่
เอาดิได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้วนะเฮ้ยพี่แน็กเกมนี้ผม20 kill ได้เลยเลยเว้ยพูดไปเล่นไปอันนี้ผม 10
เอ้าเฮ้ย
ผมก็ไม่เชื่ออุ้ยใครอยู่นั่นอีกอะ
อุ้ยบัญชา
โอ้เขามาชุบกันเฉยเลย
ก็ผมได้12แล้วอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โหดจังวะ
ไม่อยากจะบอกว่าผมได้10
โอ้ยป้อมป้อมพี่ไม่ต้องมี M9 พี่
เอาเก็บ 2 อ๋อจบแล้วไม่ต้องพี่ไม่ต้องเก็บ2แล้ว
เฮ้ยพี่มีแฮร์แคนนอนเอ้มีเยอะเลย อ้าว
ไม่ต้องแล้ว
พี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ตายหมดเลยวะ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
โหดเกิน
โอ้ยโอ้ยผมโดน เอา
เอาหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
แล้ว ไม่
ตัวไหนยิงอ่ะตัวไหนยิงอ่ะครับ
เอาแตกแล้วเอาปะป๋องปะป๋อง
ไม่ผมไม่ได้แตกพี่
ไปช่วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ครบคนโคผมพี่คนโคผม
ดูแลกันเองดูแลกันเอง
ได้คนโคผมพี่ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
แล้ว
15 kill แล้วพี่15 kill แล้ว
เองพี่
อ่ะ20 ป่ะเนี่ยต้องชงป่ะเนี่ย
เอ้ย
ตัว 20แล้วแหละเออตัว20คิวแหละ
จระชนยิงแต่หัวพี่เคยเห็นเปล่า
โอ้
เอาแบบว่าเข้มๆหน่อย
โอ้โหมันยิงไปหมดแล้วพี่
อุ้ยโหไม่ครบแล้วว่ะไม่ครบแล้ว
แน่นอน
ไม่ครบแล้ว
ว่ะหายแล้วเหลือ3ตัวเองยิงเลยละกัน
อยู่ดีๆก็ตายว่ะพี่อะไรวะเนี่ย
โรงงานพี่โรงงาน
เอาโรงงานกำลังวอกันอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วกูวิ่งมาผิดทางตลอดเลย
เนี่ยวอกันเสร็จแล้วพี่ วอกันเสร็จแล้ว
พี่มัน มันวอกันเสร็จแล้วพี่
เดี๋ยวค่า
หันไปทางไหนก็ไม่มีใคร
เราเข้าไปนี่โผล่ผ่าโผล่ผ่าพี่ตายหมดเลยพี่
เอาลาไป
รอไปเลยนอนรอ
เอา แตกบอกแล้วบอกข้างล่างสุดอะเรียบร้อยตึ้ง
บอกไงไปแล้ว
บล็อกสกินแตก บล็อกสกินแตกโอ้โห
โอ้ยแตกอะไรพี่
เอาอยู่ว่ะ
ไปปลาป๋องเจอกันน้องชาย
เอา
พี่
อ้อ
เล็ก
ผม
สงสัยต้องขึ้นเพลงนี้ด้วยว่ะ See you again ว่ะพี่เล็กไป
อ้อ
อ้าว
อ้าว
ชาปอง
อ๋อ มันตายหมอกหมดแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ยไม่ได้ยิงกันเลย
โอ้ ยอะไรครับเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้เศร้าว่ะ
แย่ว่ะพี่
เศร้าว่ะ
เฮ้ย47777พี่ถ้าเราไม่ติดว่าเราไปลบเกมเมื่อกี้นะว่าน่าจะฮากว่านี้อยู่พี่ได้ไปเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย28 คิว
อุ้ย28เราเล่นอยู่นะ
ก็ถือว่าใช้ได้เนี่ยเราอะ
เฮ้ยธรรมดาพี่ไม่ต้องชมบัญชา3 คิวทุกคน แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู